ยังไม่ได้แบบ คุยกับใครเลยค่ะ
พี่โต้งสามสิบมีนา ว่างไหมคะ
พี่แอน พี่เอแคร์ไปเบิ้งวงใหญ่ พี่เอแคร์ไปดูใจเกินร้อย
เพิ่งดูข่าวไทยรัฐว่ามีเพลง ข่าวเพลงรุนรูซิปจริงเหรอ เออ ต้องขอบคุณแอนดี้มากๆคือเจ้าของเพลงอะ ตอนที่เขาดังมากๆเขาดังช่วงเป็นเด็ก แล้วเสียงเขาอ่ะมันมันเหมือนเสียงผู้หญิงคีย์เด็กกับคีย์ผู้หญิงมันคีย์เดียวกัน เราก็เลยคิดว่า เพลงเด็กๆที่เราเอามาร้องอ่ะมันค่อยมันมัน
มันมันสนุกดีนะคือจังอ่ะฝนเทลงมาอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นเพลงที่แบบน่ารัก แล้วเพลงนี้ก็เป็นอีกเพลงหนึ่งที่แบบ เป็นแรงบันดาลใจให้เรานะแล้วก็เออคิดดู มันก็มีหลายๆเพลงที่เราอยากจะเอาออกมาเล่น แต่เราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นแบบ เป็นไวรัลขนาดนี้อุ้ยขอบคุณมากๆเลยค่ะ วงใหญ่อยู่ปาจีน แล้วถ้าสมมติว่าจะรับงานอะ
เดี๋ยว ต้องคุยกับพี่บอยคนเดียว เดี๋ยวหนูคุยให้
ใจเย็นนะให้มันเป็นหน้าที่ของ ของทีมงานเบื้องหลัง ในส่วนของคิวงานทุกคนอย่าตกใจมันทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงได้คิวงานมันเปลี่ยนแปลงได้ ขอให้มีการคุยกัน
ถ้าเราคุยกับเจ้าภาพได้ก็คือได้ เหมือนว่างแค่เที่ยงคืนถึงตีหนึ่งกลัวสถานที่จัดงานเขาไม่ให้อ๋อ เดี๋ยวลองคุยก่อน พี่เอ็กแคร์หนูหนูขอลองคุยก่อน ต้องให้พี่บอย คุยนิดนึง ขอลองคุยก่อน แต่ถ้าเป็นงานที่แบบอืมไม่ได้จริงๆ
ก็ยากแหละ เดี๋ยวจะพยายาม นึกภาพพวกดาราเต้น <laughs> อ๋อ อยากไปเหมือนกันค่ะดีใจมากๆที่พี่แค่แบบว่าแบบอยาก อยากแบบ อยากให้แอนไปงาน วันเกิดของวันชิงกง อืม ธนาคารกรุงเทพ กรุงเทพ แต่ยานแท้ จำนวนเงิน ห้าพันบาท ใครวะ วันนี้อยู่บนค่ะงานแต่งงานแต่ง ทุ่มหนึ่งถึงสามทุ่ม แล้วก็ว่าง กาชาดอุบลขึ้นทุ่มหนึ่ง กาชาดอุบลขึ้นทุ่มหนึ่ง ขึ้นทุ่มหนึ่งนะเพราะว่าพี่แอนต้องวิ่งไปประทาย มาละเว้นเด้อแต่ว่าเมื่อคืนนี่พานแบบรถโคตรติด แนะนำให้มาแบบ มาตั้งแต่หกโมงแต่เมื่อคืนช่วงประมาณหกโมงและทุ่มหนึ่งอ่ะรถติดมาก ไม่ขยับเลยเป็นชั่วโมง ว่าจะเอาของกินไปให้แต่ไม่รู้วันไหนวันนี้หรอ วันไหนอ่ะวันนี้หรอ วันนี้รอตอนเลิกได้ไหม สามทุ่ม ไปไหนต่อ ไปเที่ยวไหนดี เจอกันอ่างทองป๊อปปี้หอดไปล่ะ วันนี้ค่ะอ๋อสามทุ่มรอได้ไหมน้องเมย์ สามทุ่มค่อยมาเจอกันอยู่ข้างล่าง หรือว่าจะมาก่อนทุ่มหนึ่งมันเป็นของกินอะไรพี่แอนก็ต้องเอาเก็บไว้ในรถน่ะแต่เลยยามันแบบ ไม่งั้นก็มาเซ็นทราดิมา มาไหมโอ้ยเดี๋ยวช่างก็จะมาแล้วนี่สี่โมง กว่าจะเสร็จก็หกโมงนอกจากจะได้ ฝาก จวงไว้ สวัสดีปีใหม่ผมเสียสิคะ <laughs> เหลืออะไรอ่ะ ทำไมจะไม่เสีย เสีย ทำทุกวัน นางสู้กับฉันมามากนะคะผมฉันแบบให้ number one เลยนางเป็นลูกรัก ลูกสาวไม่เคยงอแง ใดๆในร่างกายไม่เคยงอแง ไม่เคยไม่เคยทำให้ผิดหวังอ่ะ เออ ไม่เคยแบบ จมูกปากหรืออะไรนางไม่เคยแบบต้องบวมต้องอะไรขึ้นมาแบบทุกอย่างสัดส่วนของร่างกายนางน่ารักแม้กระทั่ง ในร่างกายเองก็น่ารัก ทนมาก หัวใจยิ่งทน พี่เอแคร์อยากได้ไปวันเกิด สามสามสิบมีนา รถติดมาก ป้ายแผ่นติดทั่วเชียงใหม่จริงหรอถ่ายมาดูบ้าง ถ่ายมาดูบ้าง อยากกินน้ำแตงโม วันนี้นอนแบบเยอะมากแหละแต่ว่ามันมันมีความหลับไม่สนิทเพราะว่า ไม่รู้อ่ะมัน มีเวลานอนเยอะมั้ง แต่ว่าเมื่อวานตอนที่ลงงานแรกเสร็จสี่โมงเย็นใช่ไหมเพียนก็หลับยาวมาถึงประมาณมาถึงงานที่สองเกือบสองทุ่ม หลับยาวเลย ก็เลยไม่เหนื่อย ถึงตอนไหนบอกพี่นะคะ อยู่ใกล้บ้านเอง อ๋อได้เลย ตอนนี้ถ้าหาจวงได้เลย ได้ใช้แชมพูเคราตินใช้ค่ะ ใช้ของตัวเองอะแหละ ถ้าหนูมีเงินหนูจะจ้างพี่โอ้ ได้เลย ขอบคุณมากๆที่ยังนึกถึงกัน ไม่มีเงินจ้างแต่ตามไปหา ทุกๆงานก็ ก็ถือว่าจ้างแล้วนะ เท่ากับจ้างแล้วนะเนี่ย ฉัน วันนี้น้องวอย มาเชียงใหม่เอาเสื้อผ้าไปให้เซ็นได้ไหมคะ ได้เลย พี่แอนบินกับ ไฟท์ เที่ยงค่ะ ไฟท์เที่ยง บินกับไฟท์เที่ยง แต่ยังไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาให้พักที่ไหน เพราะว่า พี่ต้งก็จะแจ้งแบบวันต่อวันว่า ว่ามีที่พักที่ไหนบ้างอะไรเงี้ย แต่พี่แอนน่าจะถึงประมาณ ช่วงเย็น พี่ถึงเมื่อวานตีสามใช่ไหม ป๊าดรถติด เหมือนเขาย้ายมาจากข้างนอกใช่ไหมงานงานงานกาชาดอุบลอะ แล้วแบบรถติดมาก พี่แอนดูแลตัวเองยังไง เดี๋ยวหนูลองคุยก่อน ดูแลตัวเองยังไงเหรอ กิน กินข้าว กินน้ำ พักผ่อน <coughs> แต่เสียงแหบช่วงนี้ เมื่อวานก็ฝุ่น งานเจ้าภาพ ฝุ่นเยอะมาก พี่ไม่ได้กินอาหารเสริมเลย ช่วงนี้ คือ มันมีช่วงหนึ่งที่กินแล้วมันเวียนหัว พี่ก็เลยกลัว กลัวตัวเองทำงานไม่ได้ ก็เลยไม่กิน ก็เลยไม่กิน ก็เป็นเหมือนเหมือนวะ อ่า ต้องมาล่ะ